ซินแสหมิงมาแล้ว ฮ่าฮ่า
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
เอา ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้า นะก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเอ็ด จนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เป็นสัปดาห์ที่มีวันที่ไม่ค่อยดีติดติดกันอยู่เลยสองวันนั่นก็คือวันอังคารนะอังคารที่สิบสองพุธที่สิบสาม สองวันนี้ห่วยแตก นะฟังชัดๆนะสองวันนี้ห่วยแตกเออ นะอย่าไปทำธุระป่าปังอะไรที่สำคัญ เพราะนอกจากจะไม่ได้รับความสำเร็จแล้วยังจะรู้สึกเซ็งกับมันด้วย นะครับวันอังคารกับวันพุธพอพฤหัสศุกร์เสาร์สามวันนี้กลับที่จะดีมาก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์หน้าจะทำการกิจใดๆที่สำคัญนะ พฤหัสศุกร์เสาร์ดีมาก นะครับวันอาทิตย์พักผ่อนนะก็ต้องพักบ้างอาทิตย์หนึ่งใครแม่งจะไปทำงานเจ็ดวันเล่าใช่ไหม <laughs> วันอาทิตย์ก็พักผ่อนนะส่วนวันธรรมดาเนี่ยเอาถึงวันเสาร์เลยพฤหัสศุกร์เสาร์ดีมาก จะทำอะไรติดต่อธุระป่าปังก็จะได้รับความสำเร็จ คุยเรื่องเงินเรื่องทองก็เป็นต่อในทุกๆกรณี นะครับ ส่วนวันอังคารและวันพุธที่ผมบอกว่าไม่ค่อยดีนั้นนอกจากต้องระวังปากเสียง แล้วยังต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วย พยายาม safety ตัวเองนิดนึงนะวันอังคารกับวันพุธ นะครับขับรถขับราก็ต้องระวังแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันสิ่งเสี่ยงนะอังคารกับพุธสองวันส่วนวันวันจันทร์เปิดมาวันที่สิบเอ็ดก็ชิวๆครับไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะ แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยไอ้ดาวการเงิน <coughs> ดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ย <coughs> โคจรเป็นมรณะอยู่ ระวังเรื่องเงินเรื่องทองนิดหนึ่ง นะระวังการถูกหลอกการถูกตุกติกในเรื่องการเงิน จำให้แม่นเลยนะครับดูให้รอบคอบเลย ส่วนส่วน นะครับเรื่องของความรักในสัปดาห์หน้านี้ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวความรักเหมือนกัน ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นักมีเรื่องจุกจิกใจไม่สบายใจ นะครับระวังความขัดแย้งปากเสียงถ้าทะเลาะกันอังคารพุธพอดีนี่ถึงเลิกกันเลยนะระวังให้ดีนะติงและเตือนไว้แล้วนะครับ ส่วนคนโสดสัปดาห์หน้านี้ดวงก็จะไปมีคนที่มีฟงมีแฟนแล้วมาชอบมาถูกใจอ่ะบางทีคุณก็อาจถูกใจเขาด้วยก็ได้ นะแต่ภาพโดยรวมๆแล้วสัปดาห์หน้านี้ผมว่าความรักยังไม่ค่อยดีหรอกอืม คุยไปคุยมาอาจจะไปอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะพูดโอ้ยเคลมว่าตัวเองนั้นดีเด่นอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดหรอกเพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นเล็งกับดาวราหูอาจจะมีเรื่องหลอกส่วนหนึ่งจริงส่วนหนึ่งนะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษโชคดี ไปก่อนสวัสดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล